All for LISA Only LISA ค่ะ tagline นี้ได้กลับมาขึ้นเทรนด์อีกครั้งใน Twitter ตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีประเด็นที่แฟนๆ ทั้งกลุ่มแฟนจีน แฟนไทย แล้วก็แฟนอินเตอร์ก่อนหน้านี้เนี่ย ได้พูดคุยกันถึงประเด็น 5 ข้อเรียกร้องทางจดหมายที่ได้ส่งไปให้ทาง YG ก่อนหน้านี้ แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เองนะคะ ที่เรื่องนี้ได้ถูกกลับมาพูดถึงในกลุ่มแฟนจีนอีกครั้ง ถึงชุดแล้วก็ทรงผมของการถ่ายทำในรายการ Youth with You Season 3 เมื่อเปรียบเทียบกับ Youth with You Season 2 ค่ะก็จริงๆทุกคนคงเห็นแล้วก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของทรงผมแล้วก็เรื่องของเสื้อผ้านะ ที่น้องใส่ถ่ายในรายการ เอางี้ก่อนประเด็นคือเรื่องของชุดก่อนนะ แอดว่าแต่ละชุดก็คือก็สวยดีนะคะ แต่ที่ทำให้งงอย่างหนึ่งเหมือนกัน ก็คือทำไมผ่านมาถึง 5 EP แล้ว แต่น้องมาในตรีมขาวตลอดเวลา อ่ะ อันนี้ยอมรับนะคะว่าคาใจนะคาใจ หรือช่วงนี้สีขาวมันอินเทรนด์เหรอคะ อ่ะอันนี้แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าเขามีแบบการเจาะจงอะไรเป็นพิเศษยังไงหรือเปล่า ทีนี้กลับมาเรื่องของทรงผมค่ะ แอดบอกตามตรงนะคะว่าเอาจริงๆอ่ะตอนที่ดูในรายการทั้ง EP 4 แล้วก็ EP 5 ล่าสุดอ่ะเราไม่ได้โฟกัสในรายละเอียดลุคของน้องเลยเว้ย อีกอย่างคือตอน EP 4อะค่ะ เราหวีดท่าเต้นนุแตงกันด้วยไง เราก็เลยแบบไม่ได้มาโฟกัสนะคะ ถึงรายละเอียดภาพลักษณ์ของน้องเท่าไหร่นัก แต่รวมๆคือเราหลงรักรอยยิ้มของน้องนะคะ เพราะว่าน้องน่ารัก แล้วก็ไม่ว่าน้องจะมาลุคไหนเนี่ย เรามีความรู้สึกว่า แค่เห็นเขายิ้มเราก็มีความสุขแล้ว เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าเบ้าหน้าแล้วก็หุ่นของน้องเนี่ยคือ the bag ของจริงนะคะ แต่ถ้าเรามาโฟกัสที่ผมของ EP 4 EP 5 ล่าสุด ทรงนี้ค่ะทุกคน แอดบอกเลยว่ามันก็เซอร์ไปจริงๆนั่นแหละค่ะ อันนี้บอกตามตรงว่าเซอร์เกินนะคะ เซอร์เกิน แอดจำได้ว่าตอนที่น้องมาลง IG Story อะค่ะ ที่อุ้มโชว์น้องเลโก้อะในลุคเลี้ยงแมวอยู่บ้านที่ดูหลัวๆทุกคน ทรงนี้นะคะ ผมทรงนี้ยังดูเป็นทรงมากกว่าอีกนะ มากกว่า EP ล่าสุดของรายการ Youth with You นะคะซีซั่น3เนี่ย EP 5 เนี่ย ผมทรงนี้เหมือนไม่ได้เซ็ตอ่ะ อันนี้พูดเลยนะคะ แอดถึงบอกว่าเอาจริงๆเราไม่ได้อยากด่านะคะ ทีมงานของ YG หรือ Hair Stylist เขาเรียก Hair Stylist หรือเปล่าอ่ะ คนที่ดูแบบ create เรื่องผมดูแลผมให้ศิลปินอะที่ทำงานให้น้องอะค่ะ แต่ว่าพอภาพลักษณ์น้องออกมาอย่างเงี้ย คือมันก็กลับมาถูกพูดถึงที่จีนอีกไง เอาจริงๆอะค่ะ ใจแอดเองก็ไม่ได้คาดหวังนะคะ ว่าผมในรายการ Youth with You Season 3 ของน้องเนี่ย ต้องเปลี่ยนทุก EP หรือว่าต้องออกมาแบบหวือหวาตะการตาอะไรยังไง เพราะว่าใจเราอะอีกใจหนึ่งเราก็มีความรู้สึกนะคะ ลึกๆเหมือนกันว่าน้องน่าจะถ่ายรายการยาว แล้วบางทีคือถ่ายถึงเช้าอะทุกคน คือถ้ามันประโคมอะไรลงไปทั้งหน้าแล้วก็ผมมากเกินไป เราก็กลัวว่าน้องจะแบบ อาจจะไม่สบายตัวหรือเปล่า เพราะอย่างหนึ่งนะคะแอดอยากให้ทุกคนคำนึงด้วยว่าน้องต้องนั่งทำงานต่อเนื่องหลายชั่วโมงนะคะ บางทีความสบายตัวของน้องเองก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะ แต่ถ้าถึงขนาดไม่เซ็ตผมเลย อันนี้ก็คือไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ทีมงานต้องดูแลภาพลักษณ์นะคะของน้องให้ออกมาดีด้วย แล้วก็เรื่องของ Hair Stylist ต้องทำงานหนักหน่อยนะคะ ต้องทำงานหนัก ต้อง create look กันหน่อยว่าจะทำทรงผมไหนที่ทำให้ผมสั้น แต่ทำออกมาแล้วทำให้ศิลปินนั้นดูดีขึ้น แม้ว่าผมสั้นทำยากเข้าใจค่ะ แต่แอดบอกเลยว่า Hair Stylist เก่งๆ ของเด็กฝึกที่ได้เดบิวต์ไปเมื่อปีที่แล้วอะค่ะทุกคน อย่างสวีเจียฉีอะค่ะ น้องกิกกี้อะของวง The Nine จากรายการ Youth With You Season 2อะ เนี่ยเขาสามารถทำได้นะ อันนี้คือรูปที่แอด save ทรงผมต่างๆของเขามาให้ทุกคนดูกันนะคะ ทุกคนลองดูสิ เป็นไงผมสั้นแต่ดูแตกต่างนะคะ ดูมีความรู้สึกดูแล้วไม่เบื่อ ก็เนี่ยแล้วคือจะให้บอกว่าเขาเก่งกว่า hair stylist ของ YG หรอ จะให้ยอมรับว่าทีมงานของเขาเก่งกว่าคนของ YG Entertainment หรอ อันนี้ YG ต้องเก็บเอาไปคิดนะคะ แล้วก็ไปปรับปรุงนะ แล้วก็ยังขอยืนยันเหมือนเดิมนะคะ ว่าเราไม่ได้คาดหวังให้มันหวือหวา แต่ก็ควรที่จะคำนึงถึงการทำงานผ่านหน้ากล้อง แล้วก็ถ่ายทอดภาพของศิลปิน ไปให้ประชากรจีนรับชมกันหลักพันล้านคนด้วย อันนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่า Youth With You Season 3 เป็นรายการวาไรตี้ของจีนขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เรตติ้งก็ดีลำดับต้นๆที่จีนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงาน YG ต้องปรับปรุงนะคะ ต้องเอาเรื่องนี้ไปพิจารณา และเดี๋ยวพวกเราคงต้องมารอดูกันอีกทีนะคะ ว่าจบจาก EP ที่ 6 ในวันเสาร์นี้ไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นบ้างไหม เพราะว่าตั้งแต่ที่แอดรับชมมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบันนะคะ ในรายการคือ EP ที่ 5 เนี่ย ชุดที่น้องแสดงบน stage ที่เต้นเพลงIntention น่ะของ Justin Bieber ค่ะ ลุคนี้ค่ะ หน้าผมคือดีที่สุดนะคะ แล้วก็แตกต่างที่สุด ตั้งแต่แบบผ่านมาทั้งหมด 5 EP แล้วนะ ซึ่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวแฟนๆ น่าจะจับดูการเปลี่ยนแปลงจากทีมงานของค่ายอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างในเรื่องนี้ ทั้งชุดขาว 5 EP เลยกับเรื่องทรงผมทรงล่าสุด ยังไงก็สามารถเข้ามาพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ